เรา คิด สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเครื่องเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทำมันฝรั่งเป็นเส้นการเป็นเส้นเนี่ยเราใช้คำว่าเป็นอัตลักษณ์ใหม่ของ อาหารประเภทมันฝรั่งนะฮะ ไอเดียเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากตัวผมหรอกเกิดจากลูกชายเขาชอบกินมันฝรั่ง แต่ในขณะที่เขาทานมาม่าแล้วเขารีบมากไม่ใส่น้ำร้อนอ่ะ อารมณ์แบบถ้าเป็นเนื้อมันฝรั่งแต่หน้าตาแบบเหมือนมาม่าเนี่ย คงจะดีนะสร้างใบมีดขึ้นมาเพื่อจะหมุนเพื่อจะตัดเขาเนี่ย จนสำเร็จมันละแต่มันเป็นเส้นใหญ่หน่อยลูกชายก็บอกว่าเส้นเล็กหน่อยก็แก้ใบมีดสุดท้ายก็เครื่องก็สำเร็จสมบูรณ์นะเขาขายวันแรกเขาก็มีคนมาซื้อแฟรนไชส์เขานะวันหนึ่งเขาบอกเขาพอแล้วไม่ทำ เขามีงานเขากลับไปทำงานเนาะธุรกิจนี้มันดีถ้าไม่ทำเดี๋ยวป้าทำเองเนาะเหมือนนับหนึ่งเป็นศูนย์มาเลยจากที่เรา มีความถนัดทางด้านช่างเนาะต้องเปลี่ยนมาเป็นพ่อค้าขายมันฝรั่ง สายพันธุ์ที่เราใช้ก็คือสายพันธุ์แอตแลนติกในศัพท์ของเกษตรกรเขาเรียกมันกลม ของเลเขามีประกันราคาให้เกษตรกร อันนี้มาการที่เก็บเกี่ยว ผลผลิตเนี่ยเขาต้องซื้อทั้งหมดแต่ว่าเขาก็ต้องคัดสเปคให้เขาแล้วก็เลยของพวกนี้ก็อาจจะ ออกมาตลาดข้างนอกเพราะเขาต้องขายออกแล้วก็เลย เจอพันธุ์นี้ก็เลยมาทำ ความไม่ถนัดก็คือเราเป็นช่างอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเรานั้นรอไปขายแล้วก็คิดว่าตัวเองพร้อมที่จะมีการรับการเรียนรู้ เปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นพ่อค้าน่ะ แล้วก็ได้เป็นมาจนถึงทุกวันนี้ผมขายได้อย่างวัน 3,000 กว่าบาท 4,000 ประมาณอ๋อไม่เคยออกงานอีเวนต์เลยฮะออกไปขายแบบเหมือนแบบชาวบ้านเลยแบบเอาของไปขายแล้วคนก็ไม่รู้ว่าขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คำถามที่ลูกค้าจะถามจนทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามว่านี่คืออะไร คุณกุ้งผมเรียกเขาชื่อเล่นนะครับแล้วก็ชื่อเต็มเขาชื่อพันตรีพรพิจิตรสุรสังการ กับภรรยาเขาคุณแอนสรันพรกินสุวรรณเขาก็ถามว่าถ้าเขาอยากจะขายแบบนี้บ้างเนี่ยทำให้เขาขายได้ไหมจัดไม่เป็นอะระบบแฟรนไชส์ต้องให้อะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยผมบอกผมให้ได้แค่นี้นะก็คือเครื่องหนึ่งตัว แล้วก็ตู้โชว์อาหารที่ คุณพี่เห็นไหมเนี่ย สีแดงๆตู้หนึ่งตู้แล้วก็หม้อทอด2ใบ แล้วก็คือกำเนิดก็คือแฟรนไชส์ก็หลังจากสาขานี้เกิดปุ๊บเนี่ย ก็มีคนเข้ามาซื้อต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้มี35สาขา ปัจจุบันน่ะโรงแรมเขาก็ซื้อไปแล้วก็คือแบบเป็นอาหารของโรงแรมอ่ะเป็นอาหารของผมยกตัวอย่างโรงแรม Star Home Beach เนี่ยซื้อไปแล้ว รายได้เกี่ยวเงินทองเนี่ยนี่โดยนิสัยผมไม่เคยไปตามถามใครเลย แต่คุณจะซื้อแฟรนไชส์ผมอ่ะคุณอยากจะดูว่ารายรับรายจ่ายผมก็บอกว่าคำตอบผมอ่ะ คุณดูจากภาพก็แล้วกันแล้วคุณประเมินเอาว่ามันน่าจะทำกำไรได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมขายธุรกิจตัวเนี้ยขายด้วยอารมณ์คนอยากได้ ต้องใช้ชื่อเราฮะแต่เรายกเว้นกรณีที่เขาเป็นร้านอาหารอยู่แล้วเงี้ย และแฟรนไชส์เราเนี่ยเราจะควบคุมว่า ใครเป็นเจ้าของพื้นที่นั้น ก็อยู่เจ้าเดียวเลยตรงนั้นจะไม่ให้ใครเข้ามาแต่ว่าเราเพียงแต่ว่าในเงื่อนไขเราจะมียกเว้นบางอย่างมาสมมติว่าเขาขายอยู่ นครปฐมเนี่ยแต่ผมเนี่ยต้องไปงานอีเวนต์กับพวกสื่อพวกรายการคนต่อยกทัพผู้หญิงมากินเนี่ยผมก็ต้องไปขายพื้นที่เขาเนี่ยเป็นชั่วคราวเนี่ยต้องยกเว้นให้ผมแต่จริงๆเราออกกฎไว้ว่า1อำเภอ1สาขาแค่นี้50 บาทเนี่ยต้องขาย50 ถาด ต่อวันเราอยู่ได้ ขายเยอะก็กำไรเกิน50เริ่มต้นที่ต้นทุนอยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าขายจำนวนเยอะก็มันต้องมาลดไอ้ตรง ค่าแรง ค่าที่อะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าผมก็คำนวณแล้ว50 ถาดมีกำไรต่อวัน ความร้อนเขาหมดปุ๊บเขาก็จะเริ่มเหี่ยวใช่ไหม พอเหี่ยวก็แย่แล้วพอคน ทานเฟรนช์ฟรายมาเขาก็พูดอยู่แล้วว่าถ้าเฟรนช์ฟรายเย็นกับร้อนๆคนละแบบละคนละอารมณ์ใช่ไหม texture ของมันฝรั่งเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยคือมันฝรั่งกับเกลือ ที่ได้สัดส่วน 3% 2% เนี่ย